ดร.เอ ถึงขั้นไม่กล้าคิดชีวิตเด็กไทยหลังพาลูกเดินแถวสุขุมวิทวันเด็ก เรียกได้ว่าถูกแชร์กันไปทั่วโลกออนไลน์เลยทีเดียว เมื่อล่าสุด ดร.เอ ศาสตราจารย์ ดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ อดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และอดีตผู้สมัครผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก เอ สุชัชวีระบุว่า วันเด็กพาลูกเดินแถวสุขุมวิท เจอแต่ร้านแคนนาบิส กัญชา ไม่กล้าคิดชีวิตเด็กไทย ซึ่งทำให้โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปเกือบ 500 ครั้ง พร้อมมีชาวเน็ต เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวของดร.เอมากมายเช่น มีทุกย่อมย่าเลยครับพี่เอ เศร้าเลยค่ะดร.เอ ถึงมีร้านหรือไม่มีร้านเขาก็หาวิธีจนได้ออนไลน์เยอะไปหมดใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอดีไม่ดี เขาตัดสินใจเองได้ว่าแต่เราต้องแนะนำ ใช่ค่ะ ขนาดอำเภอเล็กๆยังมีค่ะ มีหลายแห่งแล้วค่ะเพียบครับ แถวบ้านร้านพลังใบแถวหน้าโรงเรียนเพียบ แถวบ้านมีหลายโรงเรียนมีทุกระดับชั้นเลย ตั้งแต่อนุบาล ประถมมัธยมมีหน้าโรงเรียนทุกจุดเลย เด็กๆเดินมาซื้องงดีมีเด็ก3 ขวบใส่เสื้อขยี้แจบทั้งนั้นเลย แค่เห็นพ่อเอามือถือให้ทารกมองจอน้ำลายยืดก็เวรกรรมอนาคตประเทศชาติและ นี่ยังมีแต่ดอทิติกเทียมไม่พอยังมีพลังใบมาเสริมอีก สมองไม่น่าเหลือให้โตแล้ว ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามีแต่คนฆ่ากันตาย รถชนเพราะเหล้า บางคนใช้กัญชาโดยที่ไม่ให้ใครรู้เพราะคนในสังคมตีตรากัญชาไว้ บางคนที่ใช้กัญชาไว้สูบ เขาก็แค่อยากเมาบ้าง ผ่อนคลายบ้างโดยที่ไม่ต้องใช้เหล้าเบียร์แอลกอฮอล์เพราะไม่อยากฟอกไต และคนเหล่านี้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกัน แต่เขาไม่กล้าบอกใครครับ